ทำลายนะคะ ก็คือแล้วก็ให้พลังงานกับเซลล์ผิวนะคะ เมื่อมันให้พลังงานก็คือเป็น Q10 ใช่ไหมผสมอยู่นะคะ แล้วก็โปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองที่เรามาผสมนี่คือเป็นถั่วเหลืองที่มาจากอิสราเอลนะคะ เป็นถั่วเหลืองที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะ อย่างเราพูดถึง วัตถุดิบที่นำเข้านะคะคุณหมอนำวัตถุดิบที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ แล้วก็มาผลิตที่ประเทศไทยนะคะ การที่เราจะผลิตว่าเครื่องสำอางจะเกรดดีแค่ไหนก็คือเกิดจากที่ว่า เราควบคุมการผลิตนะคะ ได้มาตรฐานแค่ไหน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยผลิตเสร็จปุ๊บก็คือคุณหมอจะมาตรวจสอบเอาทดสอบเลยค่ะ ว่าที่คุณหมอให้ผสมลงไปแต่ละตัวผสมแต่ละมิลลิกรัมเนี่ยค่ะได้ตามสเปคคุณหมอไหม ถ้าไม่ได้ตามสเปคค่ะ คุณหมอก็สั่งให้กลับไปทำใหม่เลยนะคะ อันนี้คือคุณหมอพูดจากปากคุณหมอพนินเองแล้วเพราะคุณหมอควบคุมการผลิตทั้งหมดเลยนะคะทำให้ก็คือทุกคนที่ใช้แล้วก็เชื่อมั่นว่าของเราคือใส่ลงไปจริงๆ ไม่ได้ใส่วิญญาณลงไปนะคะ บางยี่ห้อก็คือเหมือนใส่วิญญาณลงไปแล้วก็จะหายไปหมดเลยนะ <laughs> ก็คือใส่เนื้อเนื้อลงไปเลยค่ะ แล้วก็พอเราใช้ปุ๊บก็คือเห็นผลชัดเจนนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้สัมผัสละนะคะก็ เดี๋ยวจะขอเป็น นางแบบเลยนะคะ ใครมั่งในนี้ที่ไม่เคยใช้แอสนี่เลยนะคะ เพิ่งมาใช่ไหมคะ อ่ะน้องผู้หญิงมีใครมั่งนะคะ ที่ไม่เคยใช้เลยวิเคราะห์ผิวหน้าก่อนเนาะนะคะ ก่อนที่เราจะ ให้ลูกค้าได้สัมผัสนะคะ เราจะวิเคราะห์ผิวหน้าลูกค้าก่อนนะคะ ก็คือบริเวณ T-zone นะคะ ก็คือหน้าผากใช่ไหมคะ จมูกแล้วก็คางเป็นรูปตัว T ใช่ไหมคะ ก็คือเดี๋ยวชื่ออะไรนะคะ คุณจุ๋มนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณจุ๋มนี่คือจะเป็นคนผิวมัน นะคะ ถือว่ามันมากด้วยนะคะ เพราะว่ารูขุมขนคุณจุ๋มนะคะ ก็คือกว้างใช่ไหมคะ T-zone มัน ก็คือเวลาเราวิเคราะห์ผิวหน้านะคะ วิเคราะห์ตอนที่ยังไม่ได้ล้างผิว ยังไม่ได้ล้างหน้านะคะ ถ้าวิเคราะห์ล้างไปแล้วก็จะวิเคราะห์ไม่ออกนะคะ ก็ทีนี้แต่ว่าก็ยังมีก็คือเหมือนกับว่า ผสมอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใช้เซตนี้แหละค่ะโปรเซตตัวนี้นะคะ ใช้กับหน้าคุณจุ๋มนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ถึงกับมันมากๆนะคะ ไม่ต้องไปใช้เซต For Men นะคะ ก็คือของ For Men นี่คือของเซตผู้ชายเนาะมัน จะแรงไปนะคะนี่คือเราใช้เซตนี้แหละนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากล้างหน้าให้คุณจุ๋มไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้ milk นะคะ cleansing milk ตัวเนี้ยนะคะ เวลาล้างเวลาเราจะล้างนะคะ ก็ บีบเส้นนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็แต้มนะคะ5จุด
แต้ม 5 จุดนะครับ
แล้วก็ แก้มสองข้างใช่ไหมคะ เคลียร์คิ้วก่อนนะคะด้วยการใช้ นะคะ3 นิ้วเนี่ยนะคะ ทำไมไม่ใช้นิ้วชี้เพราะว่านิ้วชี้เป็นนิ้วที่หนักใช่ไหมคะ ถ้านิ้วหนักเนี่ยกดแล้วหน้าแล้วก็จะมีริ้วรอยด้วยนะคะ จะรู้เลยว่านะคะสัมผัสอย่างเงี้ยค่ะหน้าคุณจุ๋มอะค่ะจะมีสิวเสี้ยนเยอะด้วยแล้วก็จะมีสิวอุดตันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ถือว่าดูแลยากไหมฮะผิวอย่างนี้
จริงๆแล้วนะคะผิวนี้ค่ะน่าดูแลมากๆเลยนะคะยิ่งหน้าที่บอกว่าที่เกิดการอุดตันเนี่ยค่ะถ้าเราเน้นทำความสะอาดมากๆนะคะ ผิวหน้าจะแบบว่าครั้งแรกเลยนะคะมันจะมีสิวผุดขึ้นมาเต็มเลยนะเพราะว่าบางทีนะคะ การอุดตันเนี่ยมันทำให้ ไขคือน้ำมันข้างล่างนะมันไม่สามารถที่จะถ่ายเทออกมาได้ใช่ไหมคะมันออกมาไม่ได้มันก็จะเกิดการอุดตันแล้วก็เป็นอาหารของแบคทีเรียใช่ไหมคะแล้วมันก็จะขี้ทิ้งไว้นะแล้วเกิดการอักเสบใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็เป็นสิวอักเสบอยู่ใต้ผิวเรา แล้วพอเดี๋ยวจะบอกวิธีหนึ่งว่าผิวหน้าอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นผลเล็กๆอย่างเงี้ยเราสามารถสครับได้นะคะสครับแล้วก็หลังจากนั้นรูขุมขนจะเปิด เพราะว่าถนัดแบบเหมือนนอนนะคะ นวดคลึงๆนะคะล้างเครื่องสำอางออกไปก่อน ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ใช้สำลีชุบน้ำหมาดๆเช็ดออกไป นะคะ เวลาจับสำลีนะคะ เราจะหนีบอย่างเงี้ยนะคะให้ถูกต้องนะคะและเวลาเราเช็ดเราก็เช็ดออกไปนะคะ ตรงนี้ก็เช็ดออกมานะคะ
อันนี้ก็ไม่ต้องออกแรงมากใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องออกแรงมาก
อืมครับ
หนีบอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่ต้องหลุดด้วยนะคะ
ครับ
ง่ายด้วย ที่จริงมันมีแบบว่าถ้าเราใช้ครบทุกตัวนะคะมันจะมี Eye and Lip เช็ดตาด้วยใช่ไหมคะ รอบดวงตา จะเห็นว่าจะออกอย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะออกดีค่ะถ้าเราใช้น้ำล้างออกอะค่ะมันจะล้างออกไม่ค่อย หมดเพราะว่ามันเป็นน้ำมันนะคะผสมเพราะนั้นคือเราใช้สำลีเช็ดออกไปก่อนเดี๋ยวเราจะล้างอีกรอบหนึ่งด้วยตัว cleansing foam นะคะ เริ่มเห็นผิวหน้าที่ชัดเจนของคุณจุ๋มแล้วเนาะ มีฝ้าด้วยแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะคะ ใสขึ้นไหมคะ
แสดงว่าคุณจุ๋มนี่เขาไม่ได้หน้ามันทั้งหน้าใช่ไหมพี่แอฟบางจุดก็แห้งใช่ไหม อืม
แต่ตรงแก้มเขาก็คือรูขุมขนเขาจะกว้างมากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเราล้างไม่สะอาดนะคะ มันก็ยิ่งนำพาสิ่งสกปรกเข้าไป ข้างล่างอีกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะล้างให้ครึ่งหนึ่งนะคะ ตัวซิลิโคน โอเค อันนี้คือล้างนิ้วนะคะ ถึงดูหน้า
ลองดูหน้าตัวเองนะครับ
คุณจุ๋มเคยขัดหน้าบ่อยไหมคะ ไม่ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ทีนี้จะใช้ cleansing foam นะคะตัวนี้ ล้างอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ก็คือ แต่งหน้าเมคอัพหน้าใช่ไหมคะเราล้างด้วย milk เสร็จปุ๊บนะคะแล้วก็จะตามด้วย cleansing foam อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อให้ผิวหน้าเราคือสะอาดล้ำลึกไปอีกนะคะไม่ต้องกดไม่ต้องเขย่านะคะกดตรงนี้แล้วก็จะออกมาละ นี่เลย ทีนี้นะคะจะใช้ครึ่งเดียวละ
ช่วงนี้จะแค่
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ก็ดีเย็นๆไหมคะ
ค่ะเย็นค่ะ
แสบๆหน้าบ้างไหมคะ เฉยๆ เพราะว่าเครื่องสำอางของเราอะค่ะ ยกเว้นใครที่ใช้ยาหมอมานะคะเวลาไปแนะนำลูกค้าสอบถามเขานิดนึงนะคะบางทีเวลาเราลงไปปุ๊บนะคะ อาจจะว่า ตัวที่ทำความสะอาดจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าจะมีปัญหาก็คือตอนที่เรานวดนะคะตัวผสมนวด
ผิวอาจจะบอบบางด้วยไหมครับเพราะใช้สารเคมีมาใช่ไหมครับ
คนที่ใช้สารเคมีเยอะๆนะคะ
จะมีอาการเป็นยังไงครับพี่แอฟ
คือมันจะกัดหน้าไงคะกัดเอาเซลล์ผิวข้างนอกเราออกไปเรื่อยๆจนไม่มีชั้นผิวที่ปกป้องชั้นหนังกำพร้าเราไว้ละเมื่อผิวเราโดน มลพิษมลภาวะโดยตรงปุ๊บหรือโดนแสงแดดค่ะมันจะเกิดการสร้างเม็ดสีผิวเมื่อเกิดการอักเสบปุ๊บนะคะเกิดการสร้างเม็ดสีผิวทำให้เป็นฝ้าพวกนี้ค่ะสร้างออกมาเยอะเกินยิ่งอักเสบเยอะเหมือนกับสังเกตดูไหมเวลาคนที่เป็นสิวนะคะแล้วพอสิวเขาหายมันจะมีรอยดำๆเกิดขึ้นนะคะอันนั้นก็คือเวลาผิวเขาอักเสบมันจะมีการสร้างเม็ดสีผิวทันทีเลย แต่ตัวที่ไปช่วยเรื่องฝ้าแล้วก็ไปควบคุมการสร้างเม็ดสีผิวของเราก็คือ infusion นั่นแหละค่ะใครใช้ก็คือหน้าใสไปเลยค่ะ
เซลล์สร้างเม็ดสีที่เขาเรียกว่าเมลานินใช่ไหมฮะอ๋อครับ
นวดคลึงๆนะคะจนหมด จนฟองโฟมหมดนะคะไม่ต้องรีบล้างนะคะเราใช้ของเราก็เหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเช็ดออก
ของเรานี่มีบำรุงในตัวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวที่ทำความสะอาดของเรานี่คือบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็กระชับรูขุมขนไปด้วยนะคะ
อันนี้แค่ครึ่งหน้านะครับ
คุณจุ๋มสมัครมานานหรือยังคะ ต่างกันไหมคะสองข้าง
ไหนลองดูสิครับโอ้โหแตกต่างกันเยอะมากขนาดอันนี้แค่ขั้นตอนการล้างแค่นั้นเองนะครับ ครับ
ขาวก็เพราะว่ามีไข่มุกผสมอยู่ด้วยนะคะในตัวคลีนของเรานะแล้วหลังจากนั้นนะคะ การที่สิวอยู่ข้าง เกิดการอุดตันอยู่ข้างล่างนะคะแสดงว่าก็คือรูขุมขนเราเนี่ยค่ะมันโดนปิดนะคะโดนเซลล์ที่มันตายไปแล้วปิดมันไม่หลุดออกไปเพราะ ทับผิวใช่ไหมคะแต่ในที่นี้เดี๋ยวจะให้สครับเดี๋ยวจะลองสครับผิวให้นะคะแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยนะคะถ้าใครที่มีสิวอักเสบอยู่ข้างล่างนะพอสครับเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นอาจจะมีสิวผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเพราะว่าเราเปิดทางให้มันขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นไม่ต้องตกใจนะคะสักประมาณ1 อาทิตย์นะคะมันจะยุบหมดเลยให้ใช้ต่อเนื่อง ค่ะ
มันอาจจะไปขับจากข้างใต้ผิวขึ้นมาแล้วป่ะฮะพี่แอฟใช่ไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นการดูแลที่ถูกวิธีเลยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะขัดประมาณ 3-5 นาทีพอนะคะ เวลาขัดนะคะวนเป็นรูปก้นหอยนะคะ ลูกก้นหอยมันจะน้ำหนักจะสม่ำเสมอนะคะแล้วก็จะไม่เจ็บ แล้วเวลาเราขัดไปด้วยนะคะถามลูกค้าไปด้วยนะคะไม่ใช่ตะบิตะบันขัดอย่างเดียว <laughs> ถามด้วยว่ามันเจ็บไหม
พี่แอฟฮะทำไมของเราถึงไม่เจ็บฮะบางผลิตภัณฑ์บางยี่ห้อเนี่ยขัดเนี่ยจะแสบหน้าเลยฮะพี่แอฟ
คือ brightening scrub ของเรานะคะเป็นสครับที่แบบว่าแบบละเอียดมากๆนะคะก็คือ ละเอียดจนก็คือ50นะคะ50ถึง60ไมครอนแล้วก็100ถึง250ไมครอนนะคะคือละเอียดของมันอีกนะคะก็คืออันนี้คือเม็ดใหญ่แล้วนะคะที่ว่า50ไมครอนคือเม็ดใหญ่ถึงเม็ดละเอียดมากก็คือเหมือนเอาเส้นผมเรานะคะ1เส้นไปผ่าเป็นเม็ดเล็กๆละเอียดนะคะเราสังเกตเห็นว่าเวลาหน้าเราบริเวณไหนที่มันหยาบนะคะเม็ดใหญ่ๆจะทำงานถ้าสมมุติว่าตรงไหนละเอียดเม็ดเล็กๆก็จะทำงานแล้วพอเราขัดไปนะคะ ของเราจะเป็นเม็ดโพลิเมอร์กลมๆเม็ดโพลิเมอร์นะคะมันจะไม่แตกนะคะเป็นเม็ดกลมๆและค่อยๆกลิ้งทำความสะอาดแต่ของท้องตลาดของเขาจะเป็นเม็ด bead เม็ด bead นี่คือขัดไปมันจะแตกมันเศษกระจกอะค่ะแล้วมันจะบาดหน้าแล้วเราก็จะแสบสังเกตดูว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไปขัดหน้าเป็นประจำแล้วทำไมหน้าเขารู้สึกว่ามีฝ้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นคือเกิดจากว่าเขาอะไรค่ะก็คือเมื่อมันบาดหน้านะคะถ้าเราเอาเลนไปขยายส่องดูนะคะบริเวณแถวนั้นจะมีแบบเลือดออกนะคะเป็นแบบว่าเป็นแผลเป็นเหมือนเศษกระจกบาดนะ
โอ้อย่างนี้ก็ติดเชื้อได้ง่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันก็จะเกิดการสร้างเม็ดสีผิวแล้วก็จะเป็นฝ้านะคะ
ครับ
ค่ะ เวลาเราขัดหน้าก็ทำให้หน้าเปียกนะคะ โอเคนะคะ ตรงไหนที่มีสิวเส้นเยอะเราก็เน้นใช่ไหมคะตรงบริเวณปีกจมูกนะคะใช่ไหมคะมุมปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เซลล์ที่ตายแล้วก็จะหลุดออกมาใช่ไหมฮะปกติบางคนเนี่ยคือเซลล์ที่ตายแล้วมันไม่หลุดออกจากหน้านะครับ
คือด้วยสมมุติว่าเด็กๆอะค่ะทุก7วันเซลล์เขาจะผลัดเปลี่ยนเองใช่ไหมคะหรือว่าถ้าอายุปกตินะคะ เด็กๆถึงอายุ25อย่างเงี้ยนะมันจะผลัดเปลี่ยนทุก28วันแต่หลังจากนั้นไปนะคะ30อัพขึ้นนะคะมันจะผลัดเปลี่ยนทุกประมาณ30-40วันแต่ถ้าเราไม่สครับผิวหน้าเราเคยไหมคะบางทีทาแป้งมันไม่ติดหน้า แสดงว่าผิวหน้าเราอะค่ะเซลล์ที่มันตายไปมันไม่หลุดออกไปเราก็สครับออกไปค่ะ 2-3 วันเว้นขัดครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าหน้าเป็นสิวเยอะๆห้ามขัดนะคะมันจะเป็นกระตุ้นการอักเสบแต่ถ้าหน้าแห้งนี่คือสครับได้เลย 2-3 วันขัดครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ
อันนี้เหมือนเราไปเร่งในการผลัดเซลล์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะขัดเซลล์ให้หน้าเราใส
โอ้ยอย่างนี้หน้าก็จะเด็กลงฮะ
บางครั้งขัดครั้งแรกเซลล์เอาผิวหน้าเราอาจจะยังไม่ เหมือนกับว่ามันยังไม่ขาวนะคะเราก็จะสครับไปเรื่อยๆ 4-5 ครั้งเพราะว่ามันเกิดการทับถมนานมากบางคนไม่เคยสครับผิวหน้าเลยนะคะ
คุณจะอาทิตย์หนึ่งสักประมาณกี่วันครับการสครับ
ถ้าผิวแห้งก็ประมาณสัก3 ครั้งได้นะคะ1 อาทิตย์นะคะถ้าผิวมันก็สครับได้ที่ไม่มีสิวนะคะแต่ว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะไม่ต้องสครับทุกอาทิตย์นะคะ 2-3 วัน 2 วันขัดครั้งนึงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราสครับนะคะถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่บ้านเราก็ล้างออกไปเลยเนาะแต่ถ้าเราไปบ้านลูกค้าเราก็พยายามเช็ดออกนะคะเช็ดออกให้หมดนะคะก่อนจะนวดนะคะเดี๋ยวจะนวดแป๊บนึงนะคะ
แต่เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับอีกข้างทำไงครับ ใช่ไหม <laughs> คือถ้าอีกข้างนึงไม่ใช้เนี่ยมีปัญหาแน่
มือสัมผัสข้างที่ขัดนะคะ คุณจุ๋มสัมผัสและอีกข้างที่ไม่ได้ขัด ต่างกันไหมคะ ต่างนะคะใช่ไหมคะ
ต่าง
รู้สึกไงบ้างครับ
อีกข้างนี้มันสักๆค่ะ
อยากจะทดลองจับมั่งแต่ไม่กล้า <laughs> เปิดคุณกออยู่ด้านหน้าห้องพอดี
ผสมก่อนนะคะผสมนวดหน้าก่อน ก็จะใช้ในครีมนะคะผสมค่ะ ผสม1พายนะคะ1พายตักค่ะ แล้วก็ เราใช้น้ำมันรำข้าวนวดนะคะ
อ๋อเอาน้ำมันข้าวผสมลงไปเลยเหรอครับพี่แอฟครับ1 เม็ดใช่ไหมฮะ
1 เม็ดค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะทำทั้งหน้าก็คือ2 เม็ดนะคะ
นี่คือครึ่งหน้าคือ1 เม็ดแต่ปกติทั้งหน้าคือ2 เม็ดนะครับ
ผสมให้เข้ากัน
โอ้ผลิตภัณฑ์ของเรานี่ใช้แค่หน่อยเดียวนะพี่แอฟนะ
ก็เดี๋ยวขอ ปรับสภาพผิวหน้าก่อนนะคะ บีบอันนี้ก็คือ toning essence นะคะ ก็ไม่ต้องขี้เหนียวมากนะคะเดี๋ยวสำลีบาดหน้า <laughs> บีบให้มันชุ่มนะคะบางคนกลัวหมดอะไรค่ะจับ
ตัวนี้คุณสมบัติคืออะไรฮะ
ก็คือตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวแล้วก็คือทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้หน้าเราสะอาดหมดจดเตรียมที่จะบำรุงแล้วนะคะพร้อมที่จะรับ สิ่งดีๆเข้าไปข้างล่างแล้วใช่ไหมคะก็คือ night cream day cream พวกนี้นะคะ อันนี้คือถูบ้านแล้วเมื่อกี้เรากวาด อันนี้คือถูบ้านนะคะ ถูให้เอี่ยมนะคะเนาะ ค่ะ โอ้เห็นไหมคะขนาดล้างไป2-3 รอบเนาะยังมีดำๆอยู่เลยนะคะสามารถกลับด้านได้นะคะ โอเคนะคะอ้าว ทีนี้เดี๋ยวจะนวดแล้วนะคะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการนวดแล้วนะครับ นวดนี้ก็วนเป็นก้นหอยเหมือนกันเหรอครับพี่แอฟ
ก้นหอยค่ะมีท่าอยู่นะคะ ค่ะ ขอใช้สองมือแล้วกันฝั่งนี้เนาะจะได้เห็นนวด <laughs> เดี๋ยวนะคะ
อันนี้เราจะนวดแบบเต็มหน้าเลยใช่ไหมครับพี่แอฟไม่ได้ครึ่งหน้า คุณจุ๋มก็โล่งอกไปครับ
อันนี้ก็คือ พวกนี้จะเป็นท่ายกหมดเลยนะคะท่ายกกระชับหน้าหมดเลย ยกมุมปาก ยกมุมแก้มยกร่องแก้มตรงนี้ อันนี้ก็ตบยกนะคะ ทุกท่านะคะ มีผลกับผิวหน้าเราหมดเลยนะคะ ถูถูถู ส่งความร้อนเข้าไปค่ะ นวดรอบเดียวกันเนาะ
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาร์คตบท้ายไว้ให้นะคะเดี๋ยวคุณจุกจะพบความมหัศจรรย์อีกรอบหนึ่งนะคะ จะมาร์คหน้าให้นะคะ เวลามาร์คหน้าก็มาร์คจากข้างล่าง ไม่ต้องบางมากนะคะ
ตัวมาร์กนี่ช่วยอะไรครับพี่แอฟ
มาร์กนี่คือ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่เป็นอาหารผิวเลยนะคะแล้วก็ทำให้กระฝ้าจุดด่างดำแล้วก็สิวที่อักเสบอะค่ะลดลงด้วย นะคะ มีสาร PP4G ด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อที่เป็นแพลงก์ตอนจากน้ำทะเลลึกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาร์กนี่ควรจะมาร์กอาทิตย์หนึ่งประมาณกี่ครั้งครับมาร์กตัวนี้
มาร์คทั้งคือมาร์คทั้งเดือนเลยยิ่งดีค่ะ
ทุกวันได้เลยใช่ไหมครับ
เป็นเดือนเลยค่ะก็คือน่าจะแบบดีมากๆแล้วก็น่าจะ V shape ไปเลยค่ะ ถ้ามาร์คแค่7 วันก็จะพบความมหัศจรรย์บนผิวหน้าละ ว่าหน้าเรา V shape แล้วก็น่าจะใสค่ะ
เดี๋ยวคุณจุ๋มค่อยกลับไปล้างที่บ้านนะครับยังไม่ต้องล้าง แล้วคนที่บ้านอาจจะจำไม่ได้ <laughs> เขาอาจจะไม่ให้เข้าบ้าน
ที่จริงนะตัวก็คือมาร์กเนี่ยค่ะจะทำงานอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่มันจะต้องซึมบำรุงหน้าเรานะคะประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าเราสามารถมาร์กไว้ยันเช้าได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะปกป้องความชุ่มชื้นไม่ผิวหน้าเราสูญเสียความชุ่มชื้นไปด้วยตอนเวลาเรานอนนะคะ
อันนี้ครึ่งหน้าพอครับ เพราะเมื่อกี้เรานวดหน้าให้เต็มหน้าแล้วนะครับตอนนี้ก็คือครึ่งหน้า
จะได้เห็นความแตกต่างนะคะจริงๆไม่ได้กินเหนียวนะแต่ว่าอยากให้คุณจุ๋มเห็นความแตกต่างว่าถ้าสมมติว่ามาแค่สองหน้าเลยคือจะไม่พบความแตกต่างนะคะค่ะ
ครับขอบคุณกับคุณจุ๋มด้วยครับ เชิญพี่แอฟต่อครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ นะคะ ก็วันนี้เป็นไงบ้างคะ เนาะแต่ว่าก็คือเวลาเรามีจำกัดค่ะแค่ครึ่งชั่วโมงเองจริงๆในฉันพูดตรงนี้คือ 3-4 ชั่วโมงเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้คือนั่งมอเตอร์ไซค์ฟังกันเลยนะวันนี้ <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะมาแบ่งปันกันใหม่นะคะวันนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ